โอ้ยสะอึก
ไม่เย็นพอ
กูตายผีที่กูสะอึกเลยเย็นเบ้ ขำอะไร
โอ้ กลัวหยุดยากแล้วแหละทรงเนี้ย
ขำอะไร ขำว่าเหี้ยเลย
มันสะอึกได้เฮี้ยมากเลย
เหี้ย
นึกว่ามันจะบอกว่าหัวเราะได้เฮี้ยมาก
หายไปไหนวะไอ้สัตว์
มึงเอาหัวเราะเหี้ย
เฮี้ย กูว่าผีกูว่าแม่งมันหันนอกเกมว่ะเฮี้ย
เหี้ยกูตายเป็นผีแล้วมึงยังล้อกูอีกเหรอ ใจมึงเดาเธออะไร
ไม่ใช่โอนี้นะ
<laughs>
<laughs> ไอ้เหี้ย
ตายสารเดียวสุด
ใจ
ไม่ใช่โอนี้ไม่ใช่โอนี้
เฮี้ยคนหนึ่งสึกไม่หยุดคนหนึ่งขำไม่หยุด
ใจมึงไม่เหี้ยว่ะพี่ ความเป็นพี่เหรอ
เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเองอีกทีพี่ต้อขำ โอ้ยทีเนี้ย
โอ้ย
สะอึกแปลกๆอ่ะมัน
หนูกั้นอยู่